สวัสดีจ้า พี่น้อง พี่ป้าน้าอาน้องนุ่งทุกผู้ทุกคนนะจ้า แม่เวียงพ่อบุญพาแซ่บมาแล้วเด้อจ้า มื้อนี้เอเอเวียงสิมีเมนู ยำสามเกลอจ้า นี่จ้า อันนี้มีเห็ด เห็ดคนใหญ่จ้ะ เห็ดหูหนู แล้วก็ เห็ดเข็มทองจ้า เครื่องปรุงเราก็มีมะนาว มะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ แล้วก็ผักขึ้นฉ่าย ผักชีหอมนะจ้า ก็มีน้ำปลาจ้า มีกระเทียมดอง ผงชูรส แล้วก็หมูสับนะจ้า อุ้ยเดี๋ยวยังขอโทษแป๊บหนึ่ง ขอโทษเด้อจ้า ลืมรสดีจ้า นี่พริก พริกอีแวงตำไว้แล้วเนาะ พริกอีแวงตำแล้วจ้า ก็ใส่ ใส่เห็ดลงไปนะจ้า เห็ด เห็ดใส่ลงไปเลย ใส่หมูบดลงไปจ้า ใส่แป้งนัวจ้า ใส่รสดีจ้า จักหน่อยนะจ้า เพราะมันมีรสชาตินะจ้า เอาใส่น้ำปลาจ้า ค่อยชิมมือแล้วค่อยเพิ่มนะพี่น้องเนาะ น้ำกระเทียมดองจ้า บีบมะนาวจ้า มะนาวกับน้ำลายหลายพี่น้องเงยแบบงี้ ชิมมือก่อนนะจ้าค่อยใส่ใหม่เสียมันผสม ใส่ใส่เครื่องลงไปเลยนะจ้ะ ส่งคือสิหม้อน้อยล่ะพี่น้อง โอ้ยอิหยังกระโดดน้อ ใส่วุ้นเส้นก็ได้เด้อจ้าแต่แต่มื้อนี้บ่ใส่จ้ะยำแต่ยำแต่เห็ด เพื่อสุขภาพจ้าใส่หมูใส่น้อยๆใส่หมู ใส่หมูสามสิบบาทจ้ะ หม้อคือสิน้อยๆล่ะพี่น้อง แต่ก็สูงได้อยู่จ้ะ ชิมก่อนนะจ้า แซ่บสิพี่น้อง กุ้งจ้ากุ้งกุ้ง น้ำจิ้มซีฟู้ดตำเองจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ามาเด้อจ้ามากินนำกันจ้า ผักจ้าผักเต็มสวนจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า มาจ้ามากินนำกัน อันหลังจากยายเวียงหายไปสองมื้อแล้วจ้าบ่ค่อยสำบายจ้าเพิ่งฟื้นไข้ฟื้นไข้กะคิดฮอดพี่น้อง เอฟ ซี จ้าไปเฝ้ามาหาพี่น้อง มาจ้ามากินนำกันจ้า น้องเห็นบ่น้อ กุ้งจ้ากุ้งกุ้งใหญ่จ้า บ่ใหญ่บอกพอดีพอดีพี่น้องกุ้งขั่วเกลือจ้า ยังใส่มือแล้วล่ะ ฝนตก ฝนตกสามสี่มื้อติดนี่พี่น้องพายุเข้าเฮ็ดให้เราเฮ็ดให้คนเราบ่สำบายแหม เป็นไข้เป็นหนาวทั่วกันเอาเลย จ้ะ ตัวบ่ใหญ่จ้ะตัวพอดีจ้ะ เด้อพี่น้อง เอฟ ซี มากินนำยายเวียงเด้อ พี่น้องพี่น้องว่าซ่านบ่เห็นพี่น้องสองมื้อ พี่น้องกินฮอดยายเวียงบ่น้อ เพิ่นว่ามันเป็นยาตัวพี่น้องเห็ดสามอย่าง ยายเวียงก็ได้ยินจากเพิ่นเพิ่นเว้ามาดอกว่าว่าถ้ากินเห็ดสามอย่างนี่มันสิเป็นยา เออพี่น้องเอ้ย กินยายเวียงเด้อตะบุญเฮ็ดโอจ้ามื้อนี้ ฝนอยู่ทางพุ่นตกบ่น้อ เพิ่งงัดมื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้โอ้ย แฮง แฮงหลาย เทิงแฮงเทิงฟ้าฮ้อง เกม ตั้งแต่ลูกน้อยๆ น้ำฝนตกฟ้าฮ้องนอนบ่หลับพี่น้องเอ้ยคิดฮอดลูก ซุมื้อนี้ลูกใหญ่แล้ว เป็นหลักเป็นแหล่งกันเบิดแล้วก็สำบายใจพี่น้อง เอาเลยจ้าในเวียงอ่ะมันก็เป็นมือในเวียงเลยเด้อ มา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  ผู้เดียวก็เหงาอยู่เด้พี่น้อง ไข่สองมือลูกก็บ่ขึ้นพี่น้อง เพื่อนพี่น้องว่าซั่น สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนนะจ้า ขอให้พี่น้องยายเวียง พี่น้องยายเอ็น เอฟ ซี ยายเวียงทุกคน มีแต่ความสุขเลยจ้า สวัสดีจ้าคลิปหน้าพบกันใหม่นะจ้าสวัสดีจ้า